แม่ก็บ่มีปานใดจ้ะ ไข่เน้นๆ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่บ้านเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้บ้านเฮามีงานหน่อยเนาะ
ครับผม
ไปส่งสการจ้ะพี่น้องพาพี่น้องหากินแผนสูงแต่ว่าหากินอยู่บ้านจ้า พอ
เป็นแย่เบิ่งเลยล่ะครับผม
แม่จ้ะพ้อกันมื้อนี้กับวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องโอ้ยไปไกลจัดว่าปสิได้กินได้กินอยู่เฮือน หลายหั่งได้อ้าย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มีเบิดอยู่บ่ล่ะ
มีเบิดสุหัง โอ้โอ้
คือคือไข่น้อยฮะ แม่นบ่
หน่อยอยู่บ่หมู่เพิ่นใหญ่อยู่เด้ล่ะ อ๋อเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ใหญ่อยู่เนาะ
นั่นอ้าย แกมกันเนาะ เฮ้ยหั่งใหญ่ๆเพิ่น อุ้ย
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่
โอ้มาสิได้กินได้กินอยู่หัวเหือ เมื่อวานไปเลาะจนเมื่อย ได้แต่บักสะตอเนาะเมื่อวานเนาะไข่มดแดงบ่ได้ครับ
แม่นจ้ะ ได้บ่หลายเนาะ ฉันเอาเองกับปานนั้นเด้นี่
ขออนุญาตข้างบ้านแล้วครับ ขึ้นกำแพงต่อยครับพี่น้อง มีใครอยู่บ่ ไข่ไหมไข่ไหม
ห้างน้อยมีห้างใหญ่สิบ่มีบ่ อุ้ย มีไอ้มีมี
ถือสวิงอยู่บ่ล่ะนะ
อู้
คือคือไข่หน่อยไหมครับ ใหญ่อยู่บ่แม่เบิ่ง
ใหญ่อยู่เด้อละเกมกัน เอาห้างใหญ่ๆเนาะ อุ้ยอ้าย อู้อู้ อู้อู้อ้ายอู้อู้
ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อยู่จ้ะ
อุ้ย คักอยู่ครับ
บ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะบ้านแม่ปามีพ่อแต่ลิ้นลิ้น
อุ้ย หมดกัดเลย
กัดไผ
กัดผู้ไทยนี่ละ เบิดเลยบอกกาวะ
ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยไอ้ สุดยอด
เบิดแล้ว
ป่าก็มาให้กำลังใจ เอ้ยอ้ายเอ้ย เดี๋ยวเอาห้างนี่ก่อน นุ้ย
โยโต้โซด
โยโต้โชด
ยังอยู่บ่
ยังแล้วน้องบักไล่ห้างยังวะ เอ้อ ตัวนี้คือปกเปก
ตกบ่ถึกสวิงนี่เลย
ตัวบด อู้หนักแน่อยู่ได้อะ
อีกห้างหนึ่งมัน
แมน ห้างนี้เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้
แนมบ่เห็นปานใดครับ ลมมันใหญ่ห้างเก่าบ่นั่น
แม่นจ้ะ
เอาว่าบ่มี
เขาบ่ถือข้างมันหันอู้ โอ้ป้าป้า เดี๋ยวนี้ของบ่ถือข้าง เอ้ย หาไปแน่ ยังบ่คันเบิดได้อ่ะยังอยู่ฟังทางพุ่น
ไปแยกอีกบ่เทเทเดียวบ่
ยัง แค่เธอเดียว อึ๊บ เบิ่งจ้ะพี่น้องเฮ้ย บาสิมานหากินไก่บ้านปาดอีพอ พุ่นน่ะ
สรุปว่าห้างเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าไปเอาอุปกรณ์มาเทครับบัด
เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งข้างนี้เด้อ คนละห้างบ่
ใช่
เบิดอ่ะ
เตรียมเครื่องมือมาเลยครับพุ่นถาดหน่อยบ่พอใส่เด้อถาดหน่อยบ่ถาดใหญ่มา
ปานไหน
บ่มีโตหมดบ่ล่ะแถวนั้น
มันสิมาหน่อยเนาะ
ครับผม
ต้นเดียวนี้ว่านะเกือบโลพุ่นแหล้ว เฮ้ยพี่น้องจ้า เบิ่งซอยแม่ปามีเด้อจ้าเอ้ย
โอ้ได้หลายกว่าเมื่อวานอีกเลยนี่
แม่นจ้ะ คุณน่ะ เฮ้ย ได้อาหารแหลงบ้านนี่ เมื่อวานก็ก่อยมื้อนี้ที่จังได๋อ้าย
มื้อนี้แกงเอาติแกง
แกงบ่ แม่ก็บ่มีปานใดจ้ะ ไข่เน้นๆ ประถาดใหญ่เด้อจ้ะนี่
ปล่อยให้เพิ่นสั้นๆไปนี่แล้วเพิ่นไต่ออกเองเพิ่นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะนี่คืองามเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ย่างออกมาส้มว่าฝ่าขึมอยู่ไสก็เลยแงนขึ้นเบิ่งจ้ะพี่น้อง
รู้ว่าตกอยู่เนาะฝนตกบ่แห้งครับ
จ้ะ อุ้ย อ่อนสอนอ่อนสอน อืม มันเป็นมันกูถูกหลอกปะเนี่ย
คืออยู่ สุดบานๆเฮาเลยแล้วครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่าหากินอยู่บ้าน <laughs>
หัวเหือนเลยครับ ได้หลายกว่าเมื่อวานนี่เมื่อวานเป็นอย่างโจนว่าใครอยู่ได้สตอเนาะวานเนาะ
แม่นจ้ะ
แรงนี้เฮาก็สิออกไปเบิ่งอยู่แล้วครับอึ่ง
แต่ถ้าเพิ่นออกตาเนาะ
ครับผมแต่ว่าฝนนั้นตกบ่แห้งครับ เพื่อใดเนาะ
จ้า
บ่พอได้ต้มบ่
<laughs> คันตกก็สิได้ตบอยู่ละ
ย้ายมองแล้วครับพุ่น
เป็นกกลำไยคือเก่าละอ้าย
ขึ้นต้นนี้คือเก่าแล้วครับ เอาเบิ่งสิไข่อีกบ่อีกจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จังสิแหย่เบิ่งใหม่ครับ
แม่นจ้ะ
ส่องเบิ่งซะก่อนแล้วเนาะเป็นตามีจังสิแหย่ให้เบิ่ง <laughs> ว่าอยู่ใกล้เฮือนครับนี่เฮือนเฮาครับพี่น้อง
จ้า
เอาหอมเลยครับ
นะ ไก่ไก่ไก่เด้อเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม อันนี้ก็มีงานเนาะทั้งงานบวชทั้งงานขาวดำครับ เลยอยู่ซอยงานเพิ่นครับ แต่ว่าเฮ็ดมีโอกาสอยู่ดอกครับ อื่นพุ่นละจึงสิพาไปเลาะเบิ่ง <laughs> ว่าเปียกแห้งปานใดเนาะ
จ้ะ
ตกแล้วก็ถ่ายอีกจะข้าวแล้วครับ บ่มดิน
แต่ว่าที่สำคัญสิตกหอดดินบ่หรือสิแต่อยู่ในใบตองเนาะ
ครับผม ก็สิมีหม่องแห้งหม่องคอยเลยครับหม่องออกหม่องบ่ออกล่ะ แล้วแต่ไผสิมานนะครับ
ออกให้เฮาไข่อยู่
<laughs> บ่ทันตกพอเทื่อเนาะกำลังตกครับ
จ้ะ
ไปเช็คเบิ่งมื้อแลงมื้ออื่นนี่แหละครับว่าแห้งส่ำใดเห็นแต่เพิ่นเก็บกุนๆนอเฮ็ด
จ้า
สิได้บายนำเพิ่นบ่ครับมื้อนี้ ต่อไปนี้
รอบนี้รอบนี้อ้าย
รอบนี้ เอาก็สิประมาณนี้เนาะ
จ้า
ถือว่าสรุปผลงานเลยแหละครับนี่ซ้ำ ประมาณก้อยใหญ่ๆพุ่นแหล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พุ่นน่ะ กินบ่เบิดดอกนี่
จ้า
ผลงานเฮาครับ
นี่แต่พระธาตุเนาะให้พี่น้องเบิ่ง พระธาตุใหญ่มันคือ
คือหน่อยบ่
คือน้อย
<laughs> อ้าวก็ซ้ำได้ล่ะหน่อยหลายก็ได้
อ่า เนาะ มื้อนี้ก็พอกันอยู่บ้านเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
พอกันในวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากินไก่บ้านจ้ะพี่น้อง